หรือนี่จะคือฟาโรห์ที่เรียกได้ว่าโหดเหี้ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติอียิปต์กับการสังหรณ์ทารกจำนวนมากเพียงเพราะกลัวที่จะสูญเสียอำนาจในการปกครอง โดยวีรกรรมที่เราได้กล่าวถึงนี้อ้างอิงมาจากไบเบิล และฟาโรห์คนนี้ที่เรากำลังกล่าวถึงคือฟาโรห์เซติที่ 1 ที่สั่งสังหรณ์เด็กชายจำนวนมากลงแม่น้ำไนล์เพียงเพราะว่ากลัวในการสูญเสียอำนาจ ถึงขนาดที่องค์ชายถามกับฟาโรห์องค์นี้ว่าทำไมเราต้องสังหรณ์คนมากมายขนาดนี้ ฟาโรห์องค์นี้ได้ตอบกับลูกชายของตัวเองไปว่า พวกมันก็แค่ทาส ระยะเวลาการปกครองของฟาโรห์เซติที่ 1 มีระยะเวลาการปกครองเพียงแค่ 9 ถึง 11 ปีเท่านั้น แต่ก็เรียกได้ว่าคิวคนเป็นผักเป็นปลา นอกจากที่ฟาโรห์องค์นี้จะสั่งสังหรณ์เด็กแล้ว ยังเชี่ยวชาญทางด้านการรบอีกด้วย เป็นการแผ่อาณาเขตในการปกครอง มีการสันนิษฐานกันว่าสาเหตุการตุยของฟาโรห์เซติที่ 1 นั้น เกิดจากอาการป่วยที่เป็นการป่วยเรื้อรัง และสุสานของฟาโรห์เซติที่ 1 ตั้งอยู่ที่หุบเขากษัตริย์ และนับได้ว่าเป็นสุสานที่มีความวิจิตรบรรจง มีความประณีตในการสร้างสุสานมาก แล้วตัวมัมมี่ของฟาโรห์เซติที่ 1 ก็เรียกได้ว่าสมบูรณ์มากเช่นกัน และเนื่องด้วยฟาโรห์เซติที่ 1 ได้ทำการสังหรณ์เด็กชายทารกชาวฮีบรูจำนวนมากทำให้เกิดตำนานโมเสสไปที่อพยพชาวฮีบรูทั้งหมดไปอยู่ที่ประเทศอิสราเอล กับอาเพศทั้ง 10 ประการของอียิปต์ที่มีหลักฐานชี้นำว่านี่คือเรื่องจริง อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกัน เดี๋ยวจะมาต่อในคลิปหน้านะ ส่วนใครถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้อีก อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกัน เราจะได้หาเรื่องมาเล่าให้คุณฟัง